เราเอาหุ้นเขียนไปเลยข้อมูลหุ้นแล้วแต่ เนี่ยมันก็จะ gen โค้ดมาให้ จริงๆก็คือโค้ด Python นั่นแหละ เออ เราก็ run นี่นี่กด run นี่ run run ปุ๊บ มันก็จะเอาโค้ดมา อ๋อ อะไรไปดึงมาสิกี่ปีเนี่ย 26 ปี อันนี้พอดีเราก็บอกว่าเอาให้เขียนลงบนไฟล์ แล้วก็ว่า เขียนลงบนไฟล์ จริงๆ ตอนแรกเราตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ได้ว่าเราบอกว่าเอาหุ้นแล้วก็เขียนลงบนไฟล์จัดเก็บบนไฟล์ ทีนี้บนไฟล์ก็ โอเค เราก็ต้องมา run ก็โอเค accept and run accept and run ปุ๊บ นี่ปิดไปเรียบร้อย เรียบร้อย ทีนี้ยัง run ไม่เสร็จ อันนี้อยู่ตรงไหน เราก็มาดูตรงนี้ กดตรงนี้ ปึ้ง นี่ Apple แล้วเราก็ดาวน์โหลดมา ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ตึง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  นี่มาแล้ว Apple 10 ปี โอเค ก็ไม่ต้อง ไม่ต้อง ได้ละ ก็จะได้เนี่ย แล้วเราก็มาตั้งทำความสะอาด Apple อันนี้ก็จะเป็นราคาปิด ราคาสูงสุด ต่ำสุด ราคาเปิด แล้วก็จำนวนที่เขาขายต่อวัน นี่ก็จะเป็นวันนะ เออ แล้วก็ วันนี้จนถึงวันที่เท่าไหร่นี่ เมื่อวานนะ วันที่ 4 โอเค ทีนี้ถ้าสมมุติว่าตอนแรกที่ครูบอกกันเนาะ เราเปิดแล้วเราก็ Google Colab หรือจะเข้าทางนี้ก็ได้ เข้าทางนี้ นี่นะ เข้า Drive นะ แล้วก็มา New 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 มันก็จะมีเยอะๆ เราก็ไปที่ More แล้วเราก็หา Google Colab เออ แต่ถ้ามันไม่มีเพราะเราไม่เคยใช้ใช่ไหม เราหาไม่เจอ อีกอันนึงก็คือ ก็ Google Colab แค่เนี้ย เออ แล้วก็เข้าไปนะ